โอเคทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox กันแบบที่มีชื่อว่า The Vampire Origins นะ The Vampire Origins ก็ได้ทำการอัปเดตใหญ่เลยในเวลาเมื่อคืนตีสองซึ่งฉันยังไม่ได้นอน วันนี้เราก็จะมารีวิวพวก spell ตัวละครใหม่นะทุกคนนะที่มานะ แล้วก็อาจจะเป็นแบบว่าแต่ละอย่างเพราะว่าตั้งแต่อัปเดตมามีทั้งตัวละครใหม่เยอะแยะมากมาย แต่แต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกัน แล้วก็มี spell ใหม่ บางตัวมี skill ใหม่แล้วก็มี spell ใหม่ด้วยเราจะมาลองดูกัน ถ้าบางตัวพี่อาจจะอาจจะถ้าสมมติบางตัวพี่ลืมอย่างเงี้ยพี่ขอโทษด้วยนะ แต่บางตัวพี่อาจจะรีวิวไม่ครบนะเพราะว่าพี่ไม่มีนะบางตัวนะ ตัวละครใหม่ที่เพิ่มมาแล้วเป็น Robux ตอนตอนนี้ก็คือเอมิลี่เบนเน็ต
I'm Emily.
เอมิลี่ นางเป็นตัวพาร์ทนะพันสามร้อยโลเป็นแล้วเป็นตัวที่ damage แรงมาก วันนี้เราก็มีผู้ช่วยก็คือน้องเตยแล้วก็น้องซันนี่นะ เราจะมารีวิวตัวแรกกันตัวที่ฮอตฮิตที่สุด หวังว่าหวังว่าปรับใหม่ก็จะเป็นแบบนี้
External.
My name is
เซิร์ฟมัน delay เนาะ Extra นะสวยมากอะ่ะ เราจะมาลองชุดนี้กันดีกว่า ใส่ชุดนี้กันชุดสีแดงไหมไม่เอาดีกว่าชุดสีนี้ดีกว่า มันเลยได้เข้า showcase โอเค มา Hope อะชุดนี้สวยสวยดูดิ สวยมาก อันนี้ก็น้องเตยอันนี้ก็น้องเตยนะ พร้อมนะ เออลืมไปละ วันนี้เราก็มาอยู่หัดไอตุงนะ ซี อาร์ หัดน้องตุง Hope ก็มีนั่นใหม่ อะไรวะ เออ item ใหม่ก็คือ item ประจำตัวก็คือเทียนนะเลิศมากอะดูดิ เฮียเวียนเทียน เวียนเทียนสามรอบ ซื้อเทียนเนี่ยมันเอาไว้ใช้กับ spell ใหม่ของ Hope เราจะได้รู้ว่า spell นั้นคืออะไร Hope skill ที่ปรับใหม่เลยนั่นก็คืออันนั้น skill Y จะเป็นการกรีดแล้วก็ skill N นะเป็น skill ใหม่ของ Hope ก็คืออะไรนะนางจะทำการเตะแล้วก็นางจะทำการข่วนๆแล้วก็เตะแล้วก็จะพูดว่า I'm try but you can't kill me เออนะ แต่ skill เนี้ยจะใช้ได้เฉพาะพวกแวมไพร์นะทุกคนนะ เดี๋ยวเราค่อยอันนั้นรีวิวที่หลังนะทุกคน เพราะว่าตอนนี้มันว่าน้องอ่ะ ส่วน skill Hope ที่ปรับใหม่ก็มีนี่ skill Y นะ พวก skill ที่นางมีอยู่แล้วคือ skill Y ที่ปรับใหม่
External.
เหมือนเดิม Leave me alone ก็เหมือนเดิมมันทุกคน แต่เหมือนว่าพวกเอฟเฟกต์ไฟหรือว่าเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย สวยกว่าเดิมมากเลยอ่ะ แล้ว map ก็แบบว่าปรับได้กว้างแล้วแบบน่าเล่นขึ้นกว่าเดิมมาก จะบอก นี่เราจะมาลองกันนะ skill N อ้าวใช้ไม่ได้เพราะอะไรวะฮู cooldown ตั้งร้อยเลยแน่ มาแล้วเวลาใช้เทียนละฮาราเอ
Harae tamae Kyoko yomiga arashi tamae.
เฮีย damage damage โหดมาก โหแล้วไกลด้วยนะฮาราเอะของ Hope อะ Hope ก็ไม่มีอะไรปรับใหม่แล้วนะทุกคน นี่ skill snap นางเนี่ยยังมี skill snap นางอยู่เนาะ น้องเตยเมื่อวานน้องเตยท่าทางน่าจะหลุดเออใช่แล้วมันมีสถานที่ใหม่ ระหว่างเราพวกน้องๆก็จะเป็นบาร์พวกบาร์พวกคลับอะไรอย่างนี้ เลิศมาก ต่อไปจะเป็น ข้างๆบาร์ก็จะมีร้านแฟชั่นซื้อของอะไรอย่างนี้ร้านเนี้ยถ้าสมมติบางตัวละครที่มีชุดหรือว่าชุดชุดอื่นๆอย่างเงี้ยถ้าเธออ่ะไม่อยากรีตัวละครไม่ให้คนอื่นแย่งอ่ะเธอมาร้านนี้เธอมาเปลี่ยนชุดได้กด E ตรงนี้เลยเห็นปะมันก็จะมีชุดบอกอย่างเงี้ยเรามาเล่นชุดใหม่อย่างชุดนี้นะทุกคนเลิศมาก นี่ ชุดงานศพ <laughs> เลิศมากอ่ะชอบ เฮ้ยลองลอง skill Q ก่อน อ้าวไม่ได้เหรอ skill ไหนวะที่นางที่นางอันนั้นน่ะ อะไรนะจะ skill ที่เออมันมันหักคอคนนะมึงเมื่อไหร่ได้หรอ เราต้องไปศึกษาก่อนนะทุกคนถ้าเราศึกษาเสร็จถ้าสมมติคลิปเนี้ยเรารีเราอาจจะไม่ได้รีวิวบาง skill หรือว่าบาง spell นะเหมือนว่าแบบเรายังไม่รู้มันใช้ยังไงต้องลองไปศึกษาดูก่อนแล้วเราค่อยมา อัดคลิปรีวิวที่หลังนะทุกคนพี่จะบอกให้นางลองใช้แอสมนมมัน แอสมนมมี แอสมนำ โหปรับไม่ถ้าโดนแอสมนมนางจะพูดอย่างนี้
Just kidding.
just kidding แต่แล้วจะ just kidding ไม่มี cooldown ด้วยนะแต่อย่าใช้ติดๆกันนะ Hope มันจะ bug ตื่นไม่ได้ Hope ก็เหมือนว่า จะมีแค่นี้เออแล้วก็ spell ใหม่ที่ทุกตัวมีคือ spell นี้ ปล่อยลูกบอลไฟเยอร์ตึม โหดมากเลิศมากอะ ต่อไปจะเป็น Bonnie อะ
I have every magic.
Bonnie ก็มีชุด ใหม่
I have the spirit.
ชุดพรอมเนี่ยสวยๆชอบมากเลยอะ
I have expression.
มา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 ดูชุดพรอมนะ เออทุกคน แล้วเกิดตรงนี้พอดีเลยสั้นทุกคนสังเกตตรงนู้นดีๆนะ บ้านหลังเนี้ย Bonnie มันทำอะไรสักอย่างได้เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ฉันทำให้ดู แล้วคือมันเอาไว้ combo ได้ถ้าสมมติมีคนอยู่ตรงเนี้ย แบบว่าแบบ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไรอะ combo ให้ตายไปเลยอะเออ มันจะเป็นการใช้ไฟนะทุกคน แล้วซึ่งเป็นไฟที่แบบว่าสวยมาก นางจะ summon hellfire ก็คือ summon เรียกเรียกไฟนรกมา แล้วถ้าคนที่อยู่ในละแวกเนี้ยก็คือจะโดนระเบิด ถึงใช้คาถาลบไฟก็มันจะไม่สามารถลบไฟได้โคตรดี นะไม่ดูสวยมาก โหดมากอ่ะ ชอบ อันนี้คือพลังของ Bonnie อันใหม่นะ แล้วก็อันต่อไป skill ของ Bonnie ก็เพิ่มมาใหม่เหมือนกันก็คือ skill K ส่วน skill อื่นก็ไม่ได้ปรับอะไร skill K ปรับไม่ใช่ skill K เพิ่มมาใหม่มาเราไปลองดูกันเลย พวกนางแกล้งกันอยู่เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ skill K skill K ดีมากดูนี่นะ damage แรงมาก แต่พี่ไม่อยากใช้กับเตยเพราะว่าเตยมันตายมันตายมันตายเลยอะแต่อันนี้มันไม่ตายไง จะบอกว่า skill damage แรงมาก แล้ว spell ที่ spell ของหรือว่าคาถาของ Bonnie ที่เพิ่มมาใหม่ก็คือไอ้นี่คาถาตัว E นำหน้าไปหนึ่งพี่จะลองใช้ mana แล้วต้องพี่จะลองใช้ mana ให้มันมันหมดไปก่อน พาสมอตุสอินเซนเดีย
Matos.
นี่
Incendia. Movet.
ดูดูดู มาเราจะมาลองใช้อันนี้กัน นี่เอมิลี่ I need you เอมิลี่ฉันต้องการคุณ เออทุกคนแล้ว spell เนี้ยเราจะบอกว่าถ้าในเซิร์ฟเวอร์ที่เราเล่นอยู่อ่ะ มีอันนั้นเอมิลี่อ่ะเหมือนว่าเราจะได้ mana เยอะกว่านี้หรือเราอาจจะได้ mana เต็มเลยนะขอโทษถ้าสมมติข้อมูลผิดพลาดนะแต่ถ้าเซิร์ฟที่เราเล่นไม่มีเอมิลี่อ่ะมันเราจะได้ mana แค่เพิ่มเพียงนิดเดียวนะทุกคนเออ Bonnie ก็ไม่มีอะไรแล้วแหละ
Who am I gonna kill?
ชุดใหม่นาง
Should it be vampires?
มีจริตด้วย
Maybe witches. How about some
นี่ดาร์กโซ skill B ปรับมาใหม่ เราต้องกดค้างแล้วก็ลากเมาส์อย่างเงี้ย มันจะไปตามเมาส์เราไม่ใช่ตามมุมกล้องมันจะเป็นการบินเลิศมากอะ เตอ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  เนี่ยแล้วก็ skill ที่เพิ่มมาใหม่ของดาร์กโซคือ skill L Snap หรือว่าเป็นการเปลี่ยนชุด <laughs> ฉันคือดาร์กโจ แล้วก็ฮาราเอของดาร์กโจปรับใหม่ เดี๋ยว complete นางก่อน นี่ฮาราเอะนางปรับใหม่ ดูนะ สวยมาก แล้วดาร์กโซก็มีแค่นี้แหละนะทุกคนเนาะ นี่ก็ตัว F จะเป็นการไฟ ไฟ โอ้ย ผิด spell
Benitez.
ฟินิช
I just bound you to this cabin. You're trapped here forever.
แล้วเราก็จะไม่สามารถใช้พลังกับคนที่นั้นได้ด้วยนะ คนที่โดนเราตึงไว้อะ
Arkin.
ดูดิพี่จะใช้ I said hey อะ มันจะไม่โดน damage ก็จะประมาณนี้ดาร์กโซ ต่อไปต่อไปจะเป็นตัวละครที่เราจะมีอยู่แล้วปรับใหม่นะทุกคนก็เป็นดาเรีย
It is true, you are a minor player, though it only takes one match to permanently
ดาเรียก็มี ชุดใหม่ด้วย ดาเรียจะอันนั้นเว้ยมันมันจะทำอย่างนี้ได้ นางจะมีอันนั่นเนี่ยมีดมีดประจำตัวแล้วนางก็จะมี skill ใหม่ เราจะมาลองลิงก์กันว่าลิงก์เหมือนเดิมไหม เอจุวทาเลสเซนเดอร์ นี่ skill K skill K ก็จะประมาณนี้ ก็จะห้ามบำบัดแล้วก็พัก เออเนี่ย แล้วอันเนี้ยมันไอ้มีดเนี่ย อยากรู้มากเลย ว่ามันใช้ยังไง มันน่าจะเป็นอันนี้ของอันเนี้ยปะ ตัว S F R คุณต้องการเลือดเนี่ยมันต้องการเลือดแล้วเลือดมันต้องปาดยังไงอะ แล้วก็ตัวละครนี้มาใหม่ ตัวละครนี้ก็ไม่มีเหมือนกันน่ะ นี่ตัวละครนี้น่าสนใจแล้วโอลิเวียเนี่ย
F Y I.
น่าสนใจสุดแล้วนะตัวละครฟรีที่มาใหม่อ่ะ เออแล้วมันมีนั่นน่ะนะ original อ่ะใคร ไมเคิลน่ะพ่อของอันนั้นน่ะ คลาสอะไรเออ นี่โอลิเวียก็จะมี skill นี้ skill Z เป็นการผลักและสร้าง damage แรงกว่า skill C ต่อไปเป็น skill X Modus เป็นการผลักระยะไกลๆอ่ะ ส่วนพวก อันนั้นนางของนางก็ไม่มีแล้วนะ แต่ skill X จะล้มค่อนข้างนานหน่อยเนาะ เอาไปนะชอบอะมันดูแรงๆอ่ะ ของโอลิเวียก็จะมีแค่นี้แหละ โอเค เข้าสู่การเล่น Freya ของเรา Freya นี่ Freya มีชุดใหม่ด้วย
This will hurt.
Roswell Hands ชุดจ้านะชอบชุดนี้มากเลยอะ ชุดนี้ก็สวย เอาชุดลองเอาลองเล่นชุดใหม่ก่อนอะ skill Freya ก็มีปรับใหม่ด้วยเป็น skill K นี่
Oh, those kinds of
อ้าว ก็จะภาพบอมบัตเออแล้ว skill X ปรับใหม่ เดี๋ยวบอกนางก่อน เดี๋ยวพี่ขอลอง skill เผานะ เดี๋ยวชุบ โอเค
This will hurt.
โอเค ลองพร้อมเผากันเลยทุกคน
You have the problem.
มีเสียงพูดด้วยอ่ะ ดูนะ หมูมีอีกาด้วย โอ้ my god เทียนของนางก็เหมือน Hope เลย ชอบเสียงตอนวางเทียนมากเลย เหมือนเดิม Freya เหมือนเดิม ชุบน้องก่อน นางมีคาถาใหม่คาถาตัว S นี่ ตรงๆก่อนแล้วหันมาทางนี้หา หาใครดีอิเคเซียเนาะ อ้าวลืมเว้นวรรค โอ้ my god น่าจะเป็นการว้าไปหาแล้ว แล้วมันนะหอจิตว้าไปหา แล้วคนที่อะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่สามารถใช้ damage วงกว้างอะไรกับเราได้ แล้วเราจะไม่โดน damage แต่เราสามารถทำให้คนนั้นเจ็บปวดได้ด้วย นี่ดูนี่นะ นี่เราสามารถโจมตีใส่คนอื่นได้แต่คนอื่นจะไม่สามารถใช้ skill หรือทำอะไรกับเราได้เลยอะเลิศมากอะ Freya วาเลอรี่ตัวละครใหม่เนี่ยก็มีเยอะแยะเลยนะแวมไพร์อะ พี่อาจจะรีวิวไม่หมดนะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะ
Dirty blonde hair, blue eyes, psycho.
วาเลอรี่ชุดใหม่ oh my god สวยมากวาเลอรี่สวยมากอะ skill พวก Heretic สามตัวในบรรดา Heretic สามตัวนะ นางเพิ่มมาหน่อยก็คือ skill L จะได้รู้ว่า skill L เป็นยังไง ตอนนี้ต้องดูพลังก่อน แล้วเออทุกคนเอฟเฟกต์ซีโซเขาปรับใหม่นะเอฟเฟกต์อะ มีเราจะมาลอง skill L กัน skill อื่นเหมือนเดิมหมดแล้วแต่ skill L ที่เพิ่มมาใหม่ ดูดิเท่มาก ไอสัตว์ไอ เฮียเตะหน้าหันเลย แล้วจะจะบอกว่าคาถานี้เพิ่มมาใหม่ คาถาไฟ ดูดีสวยเอ้ยเอ้ยคาถาไฟไม่ได้เพิ่มคาถาไฟปรับใหม่สวยมากแบบ ไม่คิดว่า ที วี โอ จะปรับได้ขนาดนี้แบบมันสวยแบบ โอเวอร์มาก เอเธอร์ก็ปรับใหม่เว้ย
I've been looking over you for a thousand years of joy and heartbreak.
ชุดสวยมากอะ ชุดมีชุดสีดำด้วยแล้วชุดเล่นชุดแบบผอมกว่า ทำไมอ๋ออ๋อ เอเธอร์นางมีนั่นด้วยนะนางมี skill ใหม่เป็นเป็นการเรียกนก กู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 นกเรียกกูกู นี่เราเรา skill V กัน skill V จะเป็นอย่างนี้ ยะเป็นการเรียกดาวออกมา โอ้ย ต่อไปเป็น skill Z ที่เพิ่มมาใหม่ นี่ จิกกีมันวุกบีบี ก็มีแค่นี้แล้วของเอเธอร์ทุกคน ต่อไปเราจะไปรีวิวตัวละครที่ มันมาขายใหม่ เออพวกเจนกับเคนนะนำเป็น limited แล้วนะทุกคนนะไม่สามารถซื้อได้แล้วนะ นี่ ถ้าจำไม่ผิดนะเป็นพ่อพวกพ่อของลิซี่ปะหู แต่จะบอกว่านางตายไม่ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่านางใช่พ่อลิซี่ไหมถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะนางจะบอกว่านางตายไม่ได้นะจะเว้นจะเว้นจะโดนไม้ไม้โอ๊กหรือว่าไม้ปกติแทงเท่านั้น หรือว่าโดนตัดหัวโดน skill ที่ทำให้อวัยวะหายอย่างเงี้ยหรือว่าโดนไม้โอ๊กแทงอ่ะนางจะตายแต่ถ้าแบบว่าโดน combo ปกติไม่ตายนะนางโกงมาก แล้วแถมอันที่โกงมากกว่าการตายก็คืออันนั้นนางมีพวกอาวงอาวุธ item เต็มเลยอะแล้วเนี่ยหน้าไม้โกงมากหน้าไม้ชอบหน้าไม้มาก คนที่โดนยิงก็จะล้มด้วยนะจะบอก และ damage แรงมาก ไม่ต้องตื่นหรอก ไม่ต้องตื่นดูดิ
I can crush your skull without even flinching.
โอ้ย เป็นไงล่ะ อันนี้คืออะไรไม่โอโอ้ย คิวมีจะบอกให้น้องให้ว่าน้องๆฆ่าพี่เราเรานะ คิว อ๋อทำไม่ได้เหรอ วีตาเอ็กซ์ตาดี เห็นปะดูดิ เราจะไม่ตาย แล้วมึงกวนตีนมากเลยอ่ะ <laughs> ตอนตอนนั้นนะช่วงตีสามพี่ไปเล่นกับเตยแล้วเตยไปเล่นตัวเนี้ยมันฆ่าได้แบบว่าเอิร์ดมาก ฮะแล้วเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้ทำไมฮะ กี้ทำไมฮะ กี้ทำไมฮะฮะ กี้ทำไม เออ เออ ยิงกี คันจะเล่น murder แม่นๆนำมาเล่นแบบนี้จะต้องลองมาซื้อตัวนี้ตัวนี้ค่าอยู่ในราคาหมื่นกว่านะ เฮียมากโกงมากโอเคทุกคนตัวละครคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะต่อไปก็รอรีวิวตัวละครใหม่ได้เลยว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆบ้างต้องรอดูนะทุกคนนะ โอ้ย บ๊ายบายจ้า